ครับ
เริ่มเนาะ เริ่มป่ะ เริ่มเนาะ อ่าโอเคค่ะอ่าน้องพีคะวันนี้ทำกิจกรรมกับ ซี พี ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ มีหลายเซอร์ไพรส์มากครับผม วันนี้ประมาณแปดสิบกว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็เป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีครับก็มันก็เป็นกำลังใจเติมกำลังใจให้พีครับผม แล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมกิจกรรมกับทาง ซี พี นะครับผม ซี พี Mini Cocktail ด้วยครับ
และมีแฟนๆมาทำโปรเจกต์ให้ด้วย
ทำโปรเจกต์ให้ด้วยเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์ล้านเซอร์ไพรส์มากวันนี้ แต่ว่าสนุกมากๆครับ แล้วก็โดยรวมรู้สึกว่าวันนี้ก็เป็นอีเวนท์ที่น่าประทับใจครับผม แล้วก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆครับที่ได้มาเจอกับแฟนๆครับ
อ่าฮะ ฝาก ซี พี กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ได้ครับ ก็ฝาก ซี พี Mini Cocktail นะครับผมทั้งหมด สี่ รสชาติเลยนะครับ ก็ไปเลือกซื้อกันได้นะครับ ซี พี Mini Cocktail ไซส์เล็กสนุกใหญ่ครับ
ซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลใหม่ครับ
ออกมาสามวันจะล้านแล้ว
ดีครับ ก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยครับผม ก็เกินความคาดหมายไปไปเยอะพอสมควรครับ แล้วก็ เอ่อเป็นซิงเกิลสุดท้ายครับในมินิอัลบั้ม Undress นะครับผมเป็นมินิอัลบั้มแรกของพีนะครับ เป็นเพลงสุดท้ายที่ได้ร่วมงานกับพี่ทอยด้วยครับผมเพลงแรกก็จะเป็น Fireboy เพลงสุดท้ายนี้ก็จะเป็นเพลงขอโทษละกัน
ถ้าล้านวิวจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้ค่ะ
ล้านวิวจะมีเซอร์ไพรส์อะไร เรามีคอนเทนต์จำนวนมาก
อ่า
มากแบบมากจริงๆ เพราะว่าตั้งแต่พี่กลับมาจากปารีสนะครับผมยังถ่ายคอนเทนต์ไม่หยุด ครับ ก็เดี๋ยวรอปล่อยกันอีกหลายๆคอนเทนต์เลยครับผม
ก็คือไปฝึกงานด้วย
<laughs> ใช่ก็คือยังไม่ได้หยุดเลย
ก็คือมีคอนเทนต์รออีกถ้าล้านวิวมาอีกแน่นอน
ล้านวิวมาอีกแน่นอนหนึ่งร้อยล้านวิวเดี๋ยวจะมาอีกแน่นอน
ต้องร้อยล้านวิว
ร้อยล้านวิวด้วยเดี๋ยวเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่
อ่ะ fansign ค่ะยังไงคะ
ครับก็มินิอัลบั้ม Undress นะครับผมก็จะมีให้ร่วมลุ้น fansign กันด้วยนะครับ ก็เปิด pre-order ไปแล้วนะครับผมทั้งเดือนนี้เลยก็ใกล้จะปิด pre-order แล้ว
ความปังเป็นความปังเออความปัง
ขอตั้งสติก่อนครับ ความปังเกิดขึ้นแล้วเมื่อกี้ถึงไหนนะครับ
อ่า fansign
Fansign มินิอัลบั้มเริ่มใหม่ ครับก็ปล่อยมินิอัลบั้มไปแล้วครับผมก็เปิด pre-order ทั้งเดือนนี้เลยก็ใกล้จะหมด pre-order แล้วก็หวังว่าทุกคนจะไป pre-order กันนะครับแล้วก็มาเจอกันอีกทีวันที่ สิบหก กับ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับผม
ว่ามันจะมีความพิเศษยังไงได้ใคร
คือในมินิอัลบั้มเนี้ยก็คือมีอะไรแบบ detail เยอะมากๆนะครับผมทั้ง photobook ที่ไปถ่ายถึง สาม วันเลยนะครับสามที่ด้วยก็คือที่เมืองไทย สองที่นะครับผมแล้วก็ถ่ายที่ปารีสด้วยที่หนึ่งนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีของ merchandise อีกเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นแบบเข็มกลัด อะไรหลายๆอย่างเลยก็เดี๋ยวเราจะปล่อยออกมาให้ทุกคนดูกันนะครับว่า ข้างในมินิอัลบั้มนะครับผมจะมีอะไรบ้างมีโปสเตอร์ด้วยนะครับ
แล้วคนที่ได้ไปงานอะจะเป็นยังไงเขาจะได้สบตาพีไหมเขาจะได้อะไรอย่างนี้
อย่างนี้ต้อง
สบตาแบบระยะใกล้ชิด
เออ
มีการเซ็นกันแบบใกล้ชิดสุดๆ
เอาแล้วอย่างนี้
มีการพูดคุยด้วยไหม
อย่างนี้อย่างนี้นี่ต้องบนบานศาลกล่าวต้องอะไรยังไงได้ค่ะ
ต้องใช้พลังใจเพราะพี่เชื่อในเรื่องของความรัก
อ่า
รักแท้จะทำให้เราเจอกัน
แล้วอย่างนี้ทำยังไงคะต้องต้องมีคาถาอะไรไหมคะถึงจะปลดปักได้ถึงจะถึงจะได้ไป
เอ่อ ไม่มีไม่มีคาถามเหมือนกันนะผมก็หวังว่าทุกคนจะได้ fansign จริง ๆ อยากจะให้ fansign ทุกๆคนเลย แต่ว่าข้อมือไม่พร้อม ถ้าทุกคนอาจจะบอกว่ากินเวลาสามวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยบอกว่าโอเค เราก็มาเจอกัน
แต่ก็มาลุ้นกันละกันถ้าเกิดว่าคนที่ได้ไปนี่คือ
ใช่ครับ
พิเศษแน่นอน
พิเศษแน่นอนครับ
อ่าถามถึงการที่เมื่อวานร้องเพลง
ครับ
มากเป็นไงบ้างคะเพลง
ขอบคุณครับ Bird of Feather ครับผมที่ One Bangkok ใช่ครับก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีมากๆครับ แล้วก็เป็นงานที่แบบยิ่งใหญ่มากอย่างที่ทุกคนเห็นเลย ตอนแรกที่ไปซ้อม วันแรกก็ตกใจเหมือนกันว่าแบบโอ้แบบสเกลงานมันใหญ่จริงๆครับ แล้วก็เหมือนเรื่องงานนี้เราคุยกันมาแบบโหนานมากๆแล้วตั้งแต่แบบพีไปอยู่ที่ปารีสเลยตั้งแต่ที่เขาติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมงานกับศิลปินต่างชาติด้วย แล้วก็ดีใจมากๆที่แบบว่าเหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งของงานที่เป็นงานที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ด้วย
ทุกคนชมหมดเลยทุกคนชมมากว่าแบบพีพีร้องเพลงเพราะมากเพราะคนเยอะมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ ระหว่างที่ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตคู่ที่ผ่านมา Double Trouble อะไรเงี้ยก็พยายามพัฒนาตัวเองตลอดครับผมแล้วก็ถ้าวันไหนว่างหาเวลาว่างได้จริงๆ เราก็จะพยายามหาเวลาไปพัฒนาตัวเองครับ ในทุกๆด้านเลย
เพลงก็เพราะแต่ว่าเมื่อวานนี้กับชุด
ครับ
สวยเซ็กซี่มาก
ชุด ชุดครับก็เป็นเป็นแบบอีกสไตล์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมเข้างานแบบหนึ่งออกงานแบบหนึ่งอะไรอย่างงี้เมื่อวานเปลี่ยนไปสี่ชุด เมื่อวานเปลี่ยนไปสี่ชุดงงเหมือนกันครับ ก็สนุกดีครับผมก็ถือว่าเป็นแบบโอเคเป็นชุดที่ เราก็ working กับพี่สไตลิสต์นี่แหละครับผมก็ถือว่าผลลัพธ์ออกมาน่าพอใจครับ แล้วก็มันทำให้ภาพรวมของโชว์รู้สึกว่าเออมันก็กลมกล่อม
แต่เหมือนทุกคนลุ้นเลยอะค่ะตอนนี้ว่าคือเวลาพีพีแบบออกงานหรือไปไหนเนี่ยรอดูชุดพีพีแล้ว
อย่าคาดหวัง แต่ก็จะไม่ทำให้ผิดหวังอ่าก็จะพยายามทำให้ดีทุกๆงานนะครับผมก็เราก็ทางเราก็พยายามหาสไตล์ใหม่ๆ
อ่า
แล้วก็ตัวแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์ด้วยครับผมที่จะมาร่วมงานกันครับ
ถาม moment ที่เมื่อวานประกบกับศิลปินระดับโลกอย่างคาริสตอสอะไรเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างวันบนเวที
น่ารักครับเขาน่ารักมากๆ เพราะว่าได้มีโอกาสแบบอยู่ backstage กับเขาด้วย แล้วก็เจอกันตั้งแต่วัน run through วันซ้อมสองรอบสามรอบแล้วครับผมก็เขาเป็นแบบศิลปินที่น่ารักมาก ระหว่างเดินกลับไปเขาก็ชมนะเขาบอกว่าเออเขาชอบ arrangement ใหม่ของ Bird of Feather เวอร์ชันนี้มากอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็น่ารักจริงๆครับ แล้วก็ประทับใจมากๆที่วันหนึ่งแบบได้มีโอกาสร่วมงานกับเขาทั้งสองคนเลยครับ
เพราะว่าแบบว่ามีปีกด้วยก็โชว์แบบเป็นนางฟ้า
นางฟ้า เป็นคอนเซปต์งานมากกว่าครับพอมันเป็นเพลง Bird of Feather เขารู้สึกว่าแบบเป็นขนนกมาล้อมแล้วเขาว่าทั้งทีม เพราะว่าทีมที่จัดงานนั้นจะเป็นทีมที่จัด Paris Olympic ครับผมเขาก็บอกว่าเขาอยากจะแบบให้พี่พีเป็นเหมือนแบบนกตัวเล็ก ๆ ที่อยู่ในแบบว่าล้อมด้วยขนนก
อ่า
ไปทางปลาย
เป็นนกตัวเล็กๆหนูก็เลยถามเขาเป็นนกกระจิบหรอ
นกตัวเล็กๆเออ
เขาบอกไม่ใช่
แล้วหลังจากนี้เราจะได้แบบอยากเห็นเพลงสากลจากพีพีได้มันจะมีสิ่ง
ก็ ก็จะมีสิทธิ์ครับผมก็จะมีสิทธิ์ก็จะมีสิทธิ์ก็ในซิงเกิลหน้าๆครับแล้วก็ในอัลบั้มถัดๆไปด้วยเพราะว่าตอนนี้เราจบอัลบั้มเอ่อ
ก็จะมีสิ่ง
Undress กันไปแล้วนะครับผมสองปีก็ตอนนี้ก็ทยอยทำเพลงที่เป็นซิงเกิลใหม่แล้วก็อยู่ในอัลบั้มใหม่เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเจอกันเดือนมีนาคม
แสดงว่ามีโอกาสประกบศิลปินอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
มีโอกาสไหมคะ
แน่นอน
พยักหน้ามีอยู่แล้ว
กับวิ่งห้าเข้าหา
มีโอกาสวิ่งหาตลอด ผู้จัดการพูดนะ
เออรอแล้วนะรอแล้วนะ
ก็มีโอกาส
โอกาสวิ่งเข้าหาตลอด
คอนเทนต์มีเข้ามา
มือสั่นไปหมดแล้วพี่
คอนเทนต์ก็วิ่งเข้าหา
ครับ
ระหว่างนี้เราแบบว่า list รายชื่อ guest ไว้อย่าง
Guest ครับจริงๆ working กับตัวคอนเสิร์ตไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมก็ชื่อคอนเสิร์ตก็เสร็จแล้ว Guest ก็คือล็อกไปหมดแล้ว เยอะมากเยอะอีกแล้ว
เยอะเยอะอีกแล้ว
อีกแล้วขาดทุนอีกแล้วอ๋อไม่
เราทำงานการกุศลใช่ไหม
นะฮะ
ทำงานการกุศล
ทำเอา feel ทำเอา feel ครับ
อ่ะแล้วนอกจากนี้นะคะ เอ่อตัวที่เอ่อย้อนกลับมาตัว เอ็ม วี ที่ถ่ายกัน
ครับ
อ่าเบื้องหลังเบื้องหลังออกมาเป็นยังไงบ้างคะ เล่า moment นิดนึง
สนุกครับก็เราก็แบบเหมือนไปเลี้ยงน้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นอีกการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งก็สนุกดีไม่เคยมีโอกาสได้ไปทำงานแบบว่าแบบที่ต้องแบบอยู่ด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยกับกับน้องขุนพลด้วยครับผมก็เป็นครั้งแรกแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ขุนพลมาร่วมใน เอ็ม วี ครั้งนี้แล้วก็รู้สึกว่าแบบเออเราก็ได้ทำแบบเคมีใหม่ๆแล้วกัน
อ่าน้องก็โตเออน้องโตขึ้นเออเก่งกล้า
เห็นว่าแบบเออน้องมีการต่อปากต่อคำได้
น้องก็ตอบแบบตอบปากต่อคำทุกวินาที
เออ
ไม่ปล่อยเลยแต่ว่าน่ารักครับก็โตขึ้นแล้วครับผม
เป็นไงคะ
กล้ามก็แน่นขึ้นนิดหน่อย
เออ
เขาเขาออกกำลังกายเขาออกกำลังกาย
เออแล้วเราไปแบบว่าอะไรรู้ได้ไงว่าแก้มใหญ่ขึ้น
หนูต้องอยู่ใกล้ๆเขาไงพี่พี่ยงเขาเป็นผู้กำกับเขาบอกว่าขยับหน่อยขยับหน่อยอย่างเงี้ยหนูก็บอกว่าหนูก็เกรงใจเขาอย่างเงี้ยทำตามบี
แต่พี่เห็นกระแสเขาบอกแฟนๆบอกว่าเป็นบาสกับโอเอ๋
บาร์กาโอเอล เวอร์ชันใหม่
เวอร์ชันใหม่
ครับก็ผ่านไปแล้วสามปีครับผมกับ เอ่อบาสกับโอเอ๋วก็ถือว่าเป็นการกลับมาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ฝากเนี่ยค่ะฝาก
ได้ครับก็ฝากเพลงขอโทษละกันนะครับผมปล่อยไปแล้วนะครับก็สามารถไปดู เอ็ม วี กันได้นะครับที่ช่อง พี พี Grid Entertainment นะครับผมแล้วก็ฟังเพลงนะครับได้ที่สตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากสุดท้ายด้วยนะครับ ซี พี Mini Cocktail ไซส์เล็กสนุกใหญ่นะครับผมทั้งสี่รสชาติด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้
insert insert
ภาพนิ่งภาพนิ่งตรงไหนขึ้นบนไหม ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
ข้างบนหรือข้างล่างเอาตรงนี้นะ
ยืนตรงยืน
มองกล้องไหนบอกนะจ๊ะที่รัก
น้องพี
ตรงกลางลูก
พี่ต้องการครับลูก
พี่พี่กล้องนี้
ให้น้องไปหา
ค่ะกล้องนี้นะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
พี่คะไปหานะนั้นก่อน สองสามขอบคุณค่ะ นี่นะพี่พีเขาจะ bye bye